อันนี้พี่ก็มากินร้านผักบุ้งลอยฟ้าที่พัทยาเหมือนเดิมนะครับส่วนอันนี้มันเป็นกุ้งทอด ทอดมันกุ้งนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวพี่จะลองชิมให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่เทข้าวก่อน
kidok
นะครับ เนี่ยครับ พี่ชอบทอดมันกุ้งมากเลยครับ อร่อยมากเลยครับ ขอเราดูเมนูต่อไปนะครับนี่เป็นข้าวโพดอ่อนผัดนะครับ เมนูของพี่นะครับ ที่พี่สั่งมาครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะชิมให้ดู ส่วนอันนี้เป็นปลาหมึกทอดนะครับเดี๋ยวพี่จะมาชิมให้ดูทอดกระเทียมไข่อะครับ อร่อยมากเลยครับ ข้าวบุ้งทอดอะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์คุณฝนนะครับ นี่คือผักบุ้งนะครับ น้ำปลาเค็มนะครับของเจดีนะครับ วันนี้พี่ อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ จะไม่ได้รีวิวเยอะเพราะว่า น้ำเหนื่อยมากเลยครับ เดี๋ยวพี่ขอพักก่อนนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นไปบนห้องเดี๋ยวพี่จะพาไปรีวิวบนห้องอีก ตอนนี้พี่นอนก่อน
อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งช่อง kidok ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ